จังหวัดพระนครศรีอยุธยา Kick off ฉีดวัคซีน Pfizer สำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีพร้อมกันทั้ง สิบหก อำเภอ นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้กล่าวว่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดฉีดวัคซีน Pfizer ในระยะแรกสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีที่มีโรคเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรค ให้กับนักเรียนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ แปด และ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเริ่มต้นที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาและโรงพยาบาลอำเภอเสนาเป็น สอง จุดแรก ล่าสุดค่ะได้เริ่มฉีดวัคซีน Pfizer ในระยะที่ สอง พร้อมกันทั้ง สิบหก อำเภอนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนได้สำรวจความต้องการในการเข้ารับวัคซีน พร้อมออกใบยินยอมรับวัคซีนให้กับนักเรียน เพื่อนำมาแสดงก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน โดยบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา มีผู้ปกครองพาบุตรหลานค่ะ รวมถึงคุณครูโรงเรียนต่างๆ ได้นำนักเรียนที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงสิบเอ็ด ปี เข้ารอรับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก โดยกระทรวงสาธารณสุขแนะนำและฉีดวัคซีน Pfizer ฝาสีส้มนะคะสำหรับสูตรเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี คือระยะห่างกันระหว่างเข็มที่ หนึ่ง และเข็มที่ สอง เป็นเวลา แปด สัปดาห์ ซึ่งเด็กๆที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนค่ะ ควรเตรียมร่างกายให้แข็งแรง ทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ดื่มน้ำและพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย แปด ชั่วโมง ก่อนการมารับวัคซีนนะคะ และยังสามารถฉีดวัคซีนตัวอื่นๆได้พร้อมกันโดยไม่ต้องเว้นระยะค่ะ และหลังจากฉีดวัคซีนก็ควรเว้นในการออกกำลังกายเป็นเวลาทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันค่ะ